น้ำรพีภัทรพูดแล้ว หลังได้รับฉายาเป็นพระเอกไม่ถือตัว เพราะถือแต่แก้ว ขึ้นชื่อว่าเป็นพระเอกติดดินคนหนึ่งของวงการบันเทิงเลยก็ว่าได้สำหรับน้ำรพีภัทร เอกพันธุ์กุล โดยหลายๆคนมักจะเห็นน้ำรพีภัทรนั้นถ่ายรูปการใช้ชีวิตทำไร่ทำสวน เลี้ยงสัตว์ อยู่บ้าน ซึ่งอาจจะแตกต่างจากพระเอกหลายๆคน และต้องบอกเลยว่าน้ำรพีภัทรเป็นพระเอกขวัญใจโลกโซเชียลเลยก็ว่าได้ เพราะหลายๆ ครั้งมักจะเห็นเจ้าตัวเดินถือแก้ว โยกตามงานในหมู่บ้าน จนได้รับฉายาเป็นพระเอกไม่ถือตัว เพราะถือแต่แก้ว ล่าสุดน้ำรพีภัทรพูดแล้ว หลังได้รับฉายาเป็นพระเอกไม่ถือตัวถือแต่แก้ว ถ้าย้อนกลับไปเมื่อ 10 ปีที่แล้ว ตอนที่โซเชียลเป็นแบบนี้ มันจะต้องออกมาอีกรูปแบบหนึ่งแน่เลย แต่เดี๋ยวนี้กลายเป็นว่า เวลาที่เราสนุกเขาสนุกไปกับเราด้วย แต่ไม่ใช่ว่า 365 วัน ผมเป็นอย่างนั้นทุกวัน จริงๆแล้วจะบอกว่าคนเรามีทั้งช่วงที่ตึง แล้วช่วงที่หย่อน มันก็ต้องมีช่วงที่เราต้องรับผิดชอบหน้าที่การงาน แต่เมื่อเวลารีแลกซ์ผมเต็มที่ เมื่อตึงแล้วก็ต้องมีหย่อน หย่อนของผมก็หย่อนจนย้วย ผมกลัวอย่างเดียวคือ คนที่เขาสนใจชีวิตส่วนตัว เมื่อวันหนึ่งเราไปรับบทนักแสดงในบทต่างๆ ที่ไม่ใกล้เคียงกับตัวจริงของเรา บางทีมันอาจจะไม่ส่งเสริมความเชื่อ ซึ่งตอนนี้พยายามบอกเพื่อนๆ เพลาๆการถ่ายหน่อย ไม่ทุกวันหรอกครับ ถ้ามีพักพวกเพื่อนฝูงมา ก็จะมีนั่งกินข้าว ทำอาหารทานกัน แล้วมีนั่งดื่ม สังสรรค์กันบ้าง กระป๋องเดียวไม่มีอยู่จริงครับ แล้วก็3ขวดสุดท้ายไม่มีอยู่จริงครับ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ